คุณแม่มูลจิตตวงศ์ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ท่านทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน เป็นแม่ศรีเรือนที่ดี เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานได้พักพิง เป็นศูนย์รวมจิตใจของลูกๆหลานๆทุกคน คุณแม่ คอยอบรมสั่งสอนลูกหลานทุกคนให้ทำตนเป็นคนดี เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม คุณแม่ ให้ความรักความอบอุ่นกับลูกๆทุกคน ดูแลลูกๆทุกคนอย่างเสมอต้นเสมอปลาย คุณแม่เป็นคนที่มี ร่างกายที่แข็งแรงในช่วงนั้น เป็นคนที่ขยันขันแข็ง ขยันหมั่นเพียร มีวิริยะอุตสาหะในการทำงาน เลี้ยงลูกๆทุกคนจนโตและมีครอบครัวทุกๆคน คุณแม่มูลจิตตวงศ์ ถึงแม้ว่า ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสักเพียงใดก็ตาม แต่ ด้วยวัยและอายุอันยาวนานของท่าน ทำให้สภาพร่างกายของท่าน ร่วงโรย ไปตามกาลเวลา กำลังวังชาลดน้อยลง โรคภัยไข้เจ็บก็ถามหา อาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณแม่ เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ วันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 โดยคุณแม่มีอาการแน่นที่หน้าอก ลูกหลานได้พาไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลอำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ คุณหมอ ได้ เห็นอาการตรวจดูอาการป่วยของท่านแล้ว ได้นำท่านเข้าห้อง ICU เพื่อรักษาอาการอยู่ที่โรงพยาบาลอำเภอกันทรลักษณ์ประมาณ 3 วัน อาการดีขึ้นเล็กน้อย คุณหมอให้ออกจากห้อง ICU มาพัก ห้องรวม อาการของคุณแม่ดีขึ้นอยู่ประมาณ 1 วัน หลังจากนั้น อาการป่วยของคุณแม่ มูลจิตวงศ์ก็ทรุดลงอีกอย่างหนัก กินข้าวไม่ได้ อาการทรุดลงเรื่อยๆ จนในที่สุดวาระสุดท้ายของท่านก็มาถึง เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 คุณแม่มูลจิตวงศ์ก็ได้จากลูกหลานไปด้วยอาการสงบนิ่ง เหลือไว้เพียงร่างอันไร้วิญญาณ รวมอายุได้ 84 ปี การจากไปของคุณแม่มูลจิตวงศ์ในครั้งนี้ ได้สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับลูกๆหลานๆและญาติๆเป็นอย่างมาก และการจากไปของคุณแม่มูลจิตวงศ์ในครั้งนี้ เป็นการจากไปที่ไม่มีวันหวนกลับมาอีกชั่วนิจนิรันดร์ เหลือไว้เพียงคุณงามความดีที่ท่านเคยสร้างเอาไว้ ให้ดูต่างหน้าเท่านั้น โอ้ลูกจ๋า แม่จากไป อย่าได้เศร้า จะคอยเฝ้า รอเจ้าอยู่สวงสวรรค์ แม่เห็นลูกยืนเคียงเรียงหน้ากัน ให้ลูกนั้นรักกัน ยิ่งยืนนาน ต่อไปนี้ ไม่มีแม่ แม่ลาลับ แม่อยากกลับเวลาย้อนมาหลัง ให้แม่มี ชีวิตอยู่ อย่างจีรัง แต่แม่ยังมีกรรม จำต้องไกล จงไปสู่สุคติ ดำริมั่น สวงสวรรค์ดาวดึงส์ถึงที่หมาย อย่าอยู่เลยโลกนี้เกิดเจ็บตาย แสนวุ่นวาย โลกร้ายหมายฆ่าคน ท้ายสุดของชีวิต ขอให้ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาร่วมส่งสการในวันนี้ ได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อพร้อมใจส่งดวงวิญญาณของคุณแม่มูลจิตวงศ์ ให้ไปสู่สุคติณสัมปรายภพ อันเป็นดินแดนสุขาวดีที่พึงปรารถนา หากแม้นว่า ดวงวิญญาณของคุณแม่ มูลจิตวงศ์ จะอยู่ณสถานที่แห่งใด ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ จงดลบันดาลให้ท่านได้รับรู้ ว่าบัดนี้เวลานี้ขณะนี้ พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน ได้มาพร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อพร้อมใจส่งดวงวิญญาณของคุณแม่มูลจิตวงศ์ให้ไปสู่สุคติณสัมปรายภพอันเป็นดินแดนสุขาวดีที่พึงปรารถนา หากแม้นว่าดวงวิญญาณของท่านได้ตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากแม้นว่าดวงวิญญาณของคุณแม่มูลจิตวงศ์มีความสุข ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่มูลจิตวงศ์จงไปสู่สุคติณสัมปรายภพ ทุกภพทุกชาติเทอญ เปลวเทียนมลายแท่งยังส่องแสงอันอำไพ ชีวิตมลายไปสิ่งที่ยังอยู่ไซคือคุณงามความดี พฤกษบพกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนสนิ่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา เพื่อเป็นการให้การคารวะต่อร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่มูล จิตตวงศ์ เพื่อเป็นการเสริมส่งบุญกุศลให้คุณแม่มูล จิตตวงศ์ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณและร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่มูล จิตตวงศ์ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมส่งสการในวันนี้ ได้โปรดยืนขึ้นเพื่อไว้อาลัยเป็นเวลา 1 นาที ขอเรียนเชิญครับผม